แอมมันฐานมันใส่ไม่ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือไซส์
อันนี้ สัก 40 แอม
40 แอมป์
ไม่ใช่35 35
อันนี้กี่อันนี้เท่าไหร่นะ
40
อ๋อ40
พอดีที่ฐานมันเล็กอะเล็กมันเต็มแล้วว่าจะเอา45เอาไม่ได้
อืม ก็คือฐานมัน fix มาแค่นี้
ใช่ใช่
อ๋อ
มันใส่ไม่ได้อะ
มันอยู่ที่ฐานไง45มันจะลูกใหญ่กว่านี้ตอนนี้ฐานมันใส่ไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอ
รถกระบะเท่าไหร่
รถกระบะก็65ไง
อันนั้นใหญ่
มันก็เลยอันใหญ่อะ
ใหญ่เลย ใช่
เมื่อกี้เขา
นี่เขาเลี้ยงเอามาเลี้ยงไฟไว้ไม่วิทยุจะได้ไม่หาย
อ๋อ ไอตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยเอามาต่อขั้วไว้ก่อน
อ๋อเหรออ๋อได้
ไม่งั้นเดี๋ยวถอดแบตออกเราต้องตั้งคลื่นวิทยุใหม่เลย
อ๋อเหรอ อืม
ถ้าถอดแบตออกมันจะหายหมดเลยไง
มันก็คือมาอยู่ในนี้ไฟเหมือนกับว่าใช้ตัวนี้ไฟรถ
ตัวนี้เลี้ยงไฟรถก่อน
ก็เหมือนกับแบตอีกลูกหนึ่งครับเราไม่ได้
ใช่
อ๋อ
ถอดเลยครับ
ใช่
อ๋อเหมือนเราไม่ได้ถอดแบต
ไม่ได้ถอดเลย
อ๋อ เหมือนคือตอนนี้ใช้แบตตัวนี้อยู่
ใช่ใช่มันเลี้ยงไฟที่ในรถที่พวก
อ่า ค่ะ อ๋อ
โอ้ได้เสื้อด้วย
อะไรอ่ะ FB
มีได้เสื้อด้วยสุดยอด
FB แถมแบตไอยแถมเสื้อ ซื้อแบตอ๋อซื้อแบตเตอรี่หนึ่ง
แถมเสื้อตัวหนึ่ง
อ๋อหนึ่งลูกไม่ว่าไซส์ไหน
เอา
อ๋อ
เดี๋ยว ที่สวนสยาม
อันนี้มันแคบเนาะไอ้ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันเล็กเนาะ มันทำยากมันแบบ
นี่ร้าน
ทำงานยาก
FB แบตเตอรี่
อ๋ออืมบริการดี
บริการดีมีเบอร์โทรด้วย
<laughs> มีเบอร์โทรเรียบร้อย มีวันหยุดไหมคะเนี่ย มีหยุดวันไหนบ้างไหมคะ
วันไหนบ้างครับเนี่ย ไม่หยุดเลย
ฮะ
วันนี้วันอาทิตย์นะยังไม่หยุดเลย
อ๋อไม่หยุดเลย
ใช่ถ้าใครฉุกเฉินมาได้เลย หรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ FB ของ FB แถมเสื้อด้วย
อืม
FB นี้ได้คุณภาพนะแบตเตอรี่ดี FB แบตเตอรี่
มีแบตเตอรี่
นี่นะเขาก็ปิดแล้ว
อ้าวเหรอ
เพราะว่า เนี่ยลงแล้วไง
อ้าวเหรอ
ลงใช้แบตเตอรี่ลูกนี้ละ
ว้าว
แบตเตอรี่ลูกที่ใส่นี้เขามีไฟอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไหนตัวนี้จากนี้อยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วเขาชาร์จมาแล้ว
อ๋อ
คือเขากระตุ้นมาแล้วใช่ไหม มีไฟเต็ม
อันนี้คือของเก่า
ไม่กระตุ้นนะครับมีเต็มร้อยอยู่แล้ว
เขามีเต็มร้อย อันนี้เดี๋ยวเราใช้ไฟวิ่งไปเนาะมันก็ชาร์จเข้ามานะ
ค่ะขอบคุณ
คือเราไปไหนเราทำอะไรก็จะ
เครื่องจะวัดไฟ มีเครื่องวัดไฟให้ดูว่า
อันนี้จะเช็คไดชาร์จไดสตาร์ท
เช็คให้ด้วย ว่าไดชาร์จเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ย สตาร์ทรถกัน
สตาร์ท
เดี๋ยวสตาร์ทรถเนาะ แล้วก็จะดูว่าไฟจากไดชาร์จเข้ามาที่แบต
ใช่
เดี๋ยวสตาร์ทแล้วมาดูครับ
สตาร์ทรถสตาร์ทเลยป่ะฮะ
สตาร์ทเลยค่ะ
สตาร์ทเลยนะ แต่ไม่ได้เปิดแอร์นะฮะ
อันนี้ไดสตาร์ทนะครับค่ามาตรฐาน
ฮะ
9.6 นี่ดีนะครับได้ 10 กว่าก็คือ
อ๋อคือไฟเข้ามา
ไม่ใช่ฮะอันนี้คือไดสตาร์ทก็ไม่ใช่ไดชาร์จครับ
ไดสตาร์ท ฮะ
เสียตัวนะฮะอันนี้ไดสตาร์ทครับ เนี่ยค่ามาตรฐาน 9.6 นี่ได้ 10 กว่าคือดีกว่าค่ามาตรฐานไดเราดีอยู่
โอ้ดีกว่าค่ามาตรฐานเลยก็คือไดชาร์จยังดีอยู่
ครับ ไดสตาร์ทก็ไม่ใช่ไดชาร์จไดชาร์จคือลูก
ได
อ๋อได
นี้ครับ
สตาร์ท
สตาร์ท
ทีนี้ไดชาร์จคือลูกนี้แล้วนะครับ
ฮะ อ๋อเช็คไดชาร์จได้ด้วย
เช็คหมดนะครับไม่งั้นมันเราไม่รู้ว่าเสียที่อะไร
ฮะ
ถ้าสมมติว่าไฟหมดผมเช็คเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ
ถ้าตัวรถปกติไฟหมด เสียที่แบตอยู่แล้วครับเปลี่ยนใหม่เลยครับ
อ่า
เนี่ยชาร์จอยู่14 กว่าไม่เกิน15ไม่ต่ำ 13.30 ปกติครับ
อ่า ปกติ
ครับ
อ๋อโอเค เยี่ยม นี่นะฮะ อันนี้เรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อย
นี่อยู่ที่สวนสยามนะฮะนี่แบตเตอรี่
ค่ะ ร้านแบต
นี่
ร้านบัดดี้ค่ะร้านบัดดี้ออโต้โมบิลเปิดทุกวันจันทร์
ฮะเปิด
วันจันทร์ถึงเสาร์เปิด8 โมงถึง2 ทุ่มค่ะวันอาทิตย์9 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นค่ะ
เปิดทุกวันเลย
อ๋อ
เปิดทุกวันค่ะ
โอ้โหไม่มีวันหยุดเลยนะครับ
จะหยุดแค่ช่วงปีใหม่กับสงกรานต์ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะสวัสดีค่
อ๋อ ค่ะ
สนใจมาได้เลยได้เสื้อแถมด้วยเงี้ยช่วงนี้
ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ที่
turn แบตเก่าได้ลดอีก นี่เราเปลี่ยนนิดเดียวนะไ
ใช่
ค่ะ
อันนี้ turn ได้ 300 ค่ะ
ด้ลดแบตเก่าด้วย turn ให้ต้อง300นะจริงๆไปที่อื่นน่ะ
โอ้
ถ้าเป็นรถกระบะก็จะ600
อุ๊ยเยอะนะเออ
ได้สูงนะเพราะว่าปกติแบตเนี่ยที่อื่นเขาให้100 เดียวนะ
เหรอ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ขายได้100
ที่นี่ให้ 300
เดียวค่ะแต่เรา turn ให้เยอะ
ก็คือแบตใหม่เนี่ยเมื่อกี้ลูกละ 2,000 กว่าบาท
ใช่
ก็ลดลงไป300
ใช่
เหลือ1,000 กว่าบาทเอง
ค่ะ
นะได้แบตใหม่เลย
ค่ะอ่าที่ตั้งร้านอีกทีได้ไหมคะ
ร้านบัดดี้ออโต้โมบิลอยู่สวนสยามนะคะ
ค่ะ สวนสยามค่ะ
ดูง่ายอยู่ตรงข้ามซอย16ค่ะ
อ๋อ
นี่มีเบอร์โทรด้วยนี่เบอร์โทรนี้ใช้ได้เลยใช่ไหม
ค่ะมีเบอร์โทรโอ
ค่ะใช้ได้เลยค่ะ
เค
ขอบคุณมาก
ได้
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
รับ
สวัสดีค่ะ
บัตรเครดิตด้วยนะ
ะ ค่ะรับ
ฮะ
นี่รับบัตรเครดิตด้วย
รับบัตรเครดิตด้วยโอเค
ไม่ชาร์จค่ะ
ค่ะ
เซ็น
โอเค
ให้ชาร์จด้วยนะข้อสำคัญ
ค่ะ
อ๋อค่ะโอเคขอบคุณ
ค่ะ มีของแถม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตลอดนะคะ
เอามีของแถมตลอดด้วยค่ะ
ใช่
ฉุกเฉินก็มาได้
ค่ะ
สมมุติว่าสตาร์ทไม่ติดตอนค่ำๆโทรหาได้ไหม
ก็โทรได้พักที่นี่ค่ะ
โทรได้อ๋ออยู่ที่นี่เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าช่วงเช้าตรู่แบบจะออกไปทำงานแล้วสตาร์ทไม่ติดหรืออะไรเงี้ย
ได้ค่ะได้ ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อืม
ได้หมด
ได้เลย
ได้ค่ะโอเค
ค่ะ
FB แบตเตอรี่เขาเป็นของที่ไหน FB เนี่ย
เป็นของที่ประเทศไทยเนี่ยค่ะ ที่ผลิตอยู่ สระบุรี
อ๋อเป็นของไทยเลย
อืม ของไทยเลยโอ้
ใช่ แต่บริษัทแม่ก็อยู่ญี่ปุ่น
อ่าค่ะ
อ๋ออันนี้รับประกันด้วย
อืม
ค่ะรับประกันปีหนึ่งหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้